วันนี้สนุกมากแล้วเซอร์ไพรส์ด้วย ได้มีโอกาสมาเจอน้องสาวด้วย
หญิงแย้มาถึง
เออ หญิงแย้เจ้าค่ะ เซอร์ไพรส์มากเจ้าค่ะ
<laughs> ตอนนี้หญิงแย้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ค่ะตอนนี้สาวใหญ่อยู่ พรเจริญค่ะบึงกาฬค่ะเพราะว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงนะคะต้องดูแลเพิ่นแล้วก็ปลูกสวนปลูกหวายปลูกซ้ำบะปีเต็มบ้านไปเบิดนะคะแล้วก็ตากแดดแห้งๆแบบบ่ไหวแล้ว
อยู่ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ
ได้ร้องเพลงไหมคะ
โอ้ยตอนนี้ขอบอกเลยค่ะท่านให้พักผ่อนนะคะหย่อนใจนะคะอยู่แบบสบายๆนะคะเอาตีนก่ายหน้าผากอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า
ไม่หรอก ตอนนี้แบบอยู่บ้าน ปิดวาจา บำเพ็ญ
<laughs> ค่ะ
ทุกคนต้องปิดหน้ากากก็คือปิดวาจาไงเหมือนกับให้คุณได้
ค่ะ
ฝึกบำเพ็ญไปในตัว
ค่ะ
คิดให้มันอยู่ในทาง บวกนะเจ้าค่ะ มัน
ไม่เจอกัน
<laughs>
จะมีความสุข
นานไหมคะไม่เจอกันนานหรือยัง
นาน นานค่ะนานไม่ได้เจอกันนานเนอะ
นานนานหลายปี
ตั้งแต่วันเฉลิมฉลอง ในหลวง
ใช่ค่ะ นานนานค่ะ เพราะว่าเพิ่งได้มาเจอน้องแล้วไม่รู้ด้วยนะว่ามา
เออ
โอ้ย ตอนแรกก็ออกมาจากอะไรนะหมุนหมุนมานะก็เสยเสยเสยตื่มอยู่เด้
เซอร์ไพรส์
มันบอกว่าสาวแย่จะค่อยรัวเอ้าจะค่อยจ้อง <laughs> ตอนแรกก็ว่าน้องๆทั้งบ้านแหละเพื่อนมากันแบบแข่งกัน แล้วก็ใส่ชุดนี้เพื่อนใส่ปกติจริงๆนะว่านั่นปันใดก็เขาบอกว่าสาวแย่ก็เลยเพ่งเอ้าน้องตัวนี้
ค่ะ ตั้งใจนี่เป็นความตั้งใจนะตั้งใจมากๆจะเซอร์ไพรส์พี่สาว เพราะว่าไลน์ก็รู้สึกว่าหายไปไม่ได้ติดต่อกันแล้วทำยังไงดีฉันจะทำยังไงดีฉันจะหาเบอร์พี่ฉันจะทำยังไงดีถึงจะติดต่อกันได้ในที่สุดก็บอกเฮ้ย พี่มารายการนี้แล้วอยู่ดีๆก็แบบได้ติดต่อกันแล้วก็ได้แบบได้มารายการนี้เพราะตั้งใจมาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ทั้งรายการเซอร์ไพรส์พี่สาว
เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
เซอร์ไพรส์อ้ายพร้อม
<laughs>
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์พี่ชายพี่พรศักดิ์
พี่พรศักดิ์ เซอร์ไพรส์อ้ายย้อนหยัง
ก็
ลอยแพ
ก็
ชายลอยแพหญิงอยู่นี่ไม่เคยได้มาเจอกันเจองานแป๊บๆก็ไม่ได้ถ่ายรูปกันไป
ลอยแพส่วนที่ตัวร้องเนี่ยเพราะมากนะ
เฮ้ย
สนุกมากเอาไปเต้นออกกำลังกายได้ด้วย
ก็หนูร้องเวอร์ชันนะคะของหนูเองเป็นลอยแพเอาเพลงพี่ชายมาตอบแก้กันนะคะ
แล้วจะมีผลงานอีกเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็มีอยู่ค่ะปล่อยอยู่ค่ะแก่งแม่ห่างมหาเสน่ห์โสดโซตายใจมักมวนนะคะตอนนี้ก็ปล่อยอยู่แล้ว ล่าสุดว่าจะปล่อยท่านผัว
อืม
ท่านผัวลองวันไหนสุตินางอวตเมธานังอาสวะ
อาสวะกยวหัง
แม่น
นิพพานัง
โหตุ
ปัตยา
อ๋อเหมือนของจ๊ะป่ะคะ12อะไรอย่างเงี้ย
บ่อันนี้บ่คือกันค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเพิ่นมีต้นแบบของเพิ่นแต่ว่าของหนูเนี่ยเป็นเพลงใหม่ด้วยอะไรด้วย
ในลองร้องได้ไหมคะ ลองร้องได้ไหม
สุตินางอวตเมธานังอาสวะขยาวหังนิพพานังโหตุมือนี้สิยกมือสาธุท่านผัวให้ซุ่มหมู่เป็ด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ผัวเฮาแต่เขามา
พูด
อืม
ในส่วนนี้คือคนเราเนี่ยจะมานั่งฟังธรรมก็เครียด
เพลงอะเนาะ
จะฟังธรรมซะทีเดียวก็เครียดถ้าว่ามีเพลงที่ตัวร้องมาในเมื่อทำมาแล้วแล้วก็ในส่วนนั้นมันก็จะมีความสุขในใจเพราะเขาเบิกบานแล้วก็เรานั้นได้
อืม
เหมือนบางสิ่งบางอย่างเขาทุกข์มาพอแล้วเขาฟังเขาสละได้เขาไม่ทุกข์มันก็เป็นอานิสงส์
ดีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอให้เพลงดัง
สา
สาธุ
ๆเต้นด้วยนะ
สา
แล้วไว้มากันใหม่
เดี๋ยวจะได้ตัดเร็วๆนี่ค่ะจะตัดลงเร็วๆ
พี่ไม่ได้มานาน
มนต์เสีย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 มา
พี่พรศักดิ์คะไม่ได้มานานแล้วอะเนาะ
จ้ะ
มารวมตัว
ก็บ่เป็นหยังดอก
เอ้า
อีแต่ก็อ้ายข่อยคือเก่านั่นล่ะ
ต้องมาเจอกัน
มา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 ไปถ่าย
โฮม
ไหนล่ะกล้องมานี่
รูปถ่ายรูปกล้องอยู่นี่
ยังไม่
รวมกันแน่ คลิปไม่ได้เจอกันนานแล้วยังคะเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ ถ่ายคลิปเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
วันนี้เรามาเจอ
เอาดูกล้อง
รอบสองรอบสอง
สวัสดีค่ะ
ดูกล้อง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 บริษัทผมหน่อย